หาเนี่ย เดี๋ยวเราแพ้มามันจะร่วงเยอะนะคะทุกคน แล้วแต้มอันดับของเรามันก็จะเสียไปด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gurren Lagann นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำการไต่ arena นั่นเองให้ติด top 50 นะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันจะติดไหมนั่นเองเนาะเพราะตั๋วมันมีค่อนข้างที่จะน้อย 10 กว่าใบนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะผ่านได้ไหมนะคะสำหรับ arena ของเราอยากติด top สัก 50 นั่นเองนะในเรื่องของระบบ arena ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำกันก่อนนะ เรื่องของอันแรกเนี่ยก็คือรางวัลเนาะ รางวัลเนี่ยมันจะวัดจากอันดับของเรานะคะยิ่งอันดับของเราสูงเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลเยอะนั่นเองเนาะอันนี้อันดับล่าสุดของพีนะ119มันจะโชว์ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็รางวัลแต่ละวันเนี่ยเราจะได้46ถ้ายิ่งเราไต่อันดับสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้เพชรบวกเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนั่นเองเนาะรางวัลฤดูกาลหมายถึงรางวัลทั้งซีซั่นเลยนะคะทั้งซีซั่น สังเกตดูว่ามันจะหมดตอนไหนซีซั่นนี้นะคะก็ระยะเวลา cooldown ตรงนี้นะมันก็เวลาเหลือจะโชว์ตรงนี้นั่นเองสำหรับรางวัลทั้งซีซั่นถ้าจบซีซั่นนี้ปุ๊บเราก็จะได้460แต่ถ้าเรายิ่งอันดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับรางวัลซีซั่นกับรางวัลรายวันนั่นเองแต่ละวันที่เราได้นั่นเองเนาะมาดูที่อันดับกันบ้างนะคะทุกคนอันดับเนี่ยเรามาดูนะคะว่าอันดับของเราอยู่ที่119นั่นเองเนาะของพี่นะ แล้วก็ถ้าเราอยากดูคนอื่นว่าเฮ้ยเขาอยู่ติด top เท่าไหร่พลังเท่าไหร่บ้าง มีคนไหนโหดๆบ้างก็กดมาดูจากอันดับตรงนี้ได้นะแล้วก็ทับตรงนี้ก็คือการที่เราจัดทีมป้องกันนะคะเวลาคนมาตีเราเนี่ยเราก็สามารถจัดทีมป้องกันจากตรงนี้ได้นั่นเองเนาะถ้าจะปรับเปลี่ยนก็กดตรงที่คำว่าค่ายตรงนี้นะ ปรับเปลี่ยนตามที่เราอยากจะจัดได้เลยว่าเราปั้นตัวไหนปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้แล้วก็กดอย่าลืมกดบันทึกด้วยนั่นเองนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือประวัตินะทุกคนประวัติตรงนี้เนี่ยก็เรามาดูได้ว่ามีใครมาตีเราบ้างเราตีใครชนะบ้างนั่นเองเนาะแล้วก็ตอนที่เราไม่ได้เล่นไม่ได้ออนเกมเนี่ยใครมาตีเราบ้างตีเราใครมาตีเราร่วงบ้างนั่นเองนะมาเช็คจากตรงนี้ได้ตรงประวัติตรงนี้นะว่าใครตีเราบ้างนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มไต่กันเลยนะคะทั้งหมด11ตั๋วมาดูว่าเราจะติด top 50ได้ไหมนะเราสามารถรีจากตรงนี้ได้นะทุกคนเห็นไหมตรงเครื่องหมายตรงนี้ลูกศรตรงนี้นะคะทุกคนนะ สามารถรีได้นะคะเพราะว่าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยพลังเราน่าจะสู้เขาไม่ไหวนะก็กดรีตรงนี้ได้เลยนะก็ดูที่คนพลังน้อยๆเราก็ตีไปได้เลยนะยิ่งเราตีเยอะอันดับเราก็จะยิ่งบวกแต้มอันดับเรายิ่งบวกขึ้นนะเราก็จะได้มีโอกาสชนะมากขึ้นนะก็ตีคนที่พลังน้อยๆดีกว่านะ ถ้าพลังแบบมากกว่าเราเนี่ยบางคนก็อาจชนะก็ได้นะก็แล้วแต่ตัวที่ทุกคนปั้นแล้วกันเนาะ อันนี้เอาออกก่อนนะ ยังไม่ได้จัดทับเลย อันสุดท้ายไว้ตรงนี้ กดยืนยันไปนะตัวแท้งตัวนี้น่าเล่นนะทุกคนถ้าใครได้ก็ปั้นยาวๆได้เลยนะถึกแล้วก็เก่งมากด้วยนะ กดจู่โจมไปเลย 200,000 กับ 93,000 นะฝั่งเขา 93,000 นะ มาดูเราจะไล่ตีจนให้มันติด top 50หรือจนกว่าตั๋วจะหมดนะคะว่าเราจะติด top 50ได้ไหมนั่นเอง มา ได้โยเหลือๆเพราะพลังเราเยอะนะเห็นไหมแต้มมันก็จะขึ้น5แต้มนะคะทุกคนอันดับนะอันดับจะขึ้นไป5อันดับนั่นเอง ก็ขึ้นอยู่กับ ทีมที่เราตีด้วยนะอันนี้น่าจะไหวอยู่นะดูทุกคน คือไหวอยู่ <laughs> เพราะเขาแสนประมาณ 104,000 มา เรามาตีแต่ถ้าแพ้นี่ฮาเลยนะ เดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆนะทุกคน มาดูว่าเราจะติด50ได้ไหม เนี่ยอยากได้เรือแดงเหมือนกันนะแต่เรามีแท้งแบบไอตัวกะลาตัวนี้นะ นี่คือแบบชอบสุดแล้วตัวแท้งตัวนี้ ก็แบบมันบัฟพลังป้องกันให้กับตัวเองได้ด้วยนะฮะทุกคนเวลาแบบตีออก skill อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ulti มันก็เป็นแบบโหมด้วย ขึ้นมา12อันดับเลยนะทุกคนอยู่ที่อันดับ102แล้วนะ มาไต่รัวๆลีออนพลังเยอะไม่ไหว ตีเอาคนที่มันน้อยๆนะ แต่นี้ก็น่าจะเยอะ 150,000 130,000น่าจะไหวอยู่นะ 150,000ดูทรงแล้วความแบบแพ้ ตีต่อเลย top 50เป้าหมายของเรานะ เฮ้ยตัวนี้เพิ่งเห็นนะเรือดำน้ำเหรอ นี่อันนี้ กุเร็นลากันน์ดีนะ เป็นตัวซับ ที่แบบ ulti heal เพื่อนได้ โอ้แรงอยู่นะเนี่ยตัวแรกของเขาเนี่ย เรียบร้อย อ่ะเรามารีต่อ 200,000ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่มีคนน้อยๆหรออันนี้100,000แสนนิดๆมาลุยกันกดต่อเลย นี่เราดู buff จากตรงนี้ได้นะว่าเราโดน buff อะไรบ้างนะโดน buff ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือเราโดน buff แบบ จากฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือ buff ของเรานะ เฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ยฝั่งเขาอะ ตีเรา ไปหนึ่งแล้วกุเรลากันเราไปหนึ่งแล้ว นี่ได้12อันดับนะขึ้นไป12อันดับ81แล้ว รีต่อ เราจะรีหาคนที่พลังน้อยกว่า 15,000 เอ้ย 150,000นะทุกคน ถ้า160,000 170,000ขึ้นไปก็กลัวแบบจะแพ้นะฮะถ้าแพ้ปุ๊บ แล้วก็ ถูกลดอันดับลงมานะทุกคนนะก็ต้องแบบรอ คนที่พลังแบบน้อยๆอ่ะอันนี้ โอเคเอาอันที่แบบ เรามั่นใจอ่ะทุกคนก็ค่อยตีนะ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องตีก็รีไปเรื่อยๆเนาะ ว่าถ้าเราไม่รีหาเนี่ย เดี๋ยวเราแพ้มามันจะร่วงเยอะนะฮะทุกคน แล้วแต้มอันดับของเรามันก็จะเสียไปด้วยนะ เรียบร้อยไหม เหลือๆแหละหูชอบตัวนี้มากแต่มันไม่ได้ตัวซ้ำนะ มันมีเจาะเกาะด้วยนะตัวดำๆเนี่ยเดี๋ยวไว้ วันหลังเนี่ยเราจะมารีวิวแต่ละตัวให้ดูกันเนาะว่า skill ต่างเป็นยังไงบ้างน่าเล่นขนาดไหนนะนี่บวก4แต้ม77แล้วนะคะ อ่ะรีต่อ แต่นิดๆมาเหอะอุ้ยอุ้ยโอ้โหรีบกดไปเมื่อกี้ 30,000 กว่า โอ้ยเสียดายอ่ะ 140,000กว่าไม่ไหวอ่ะ 120,000ไหวปะเนี่ย โอ้เมื่อกี้เสียดายมาก 30,000 กว่า 130,000น่าจะได้อยู่นะทุกคน เราก็น่าจะเหลือสัก 2-3 ตัวนะคะถ้าเจอ 130,000ขนาดนี้ โอ้ gurren lagann บิน มีปีกกับธรรมดา แล้วก็อีกตัวแท้งอีกโอ้ย3 gurren lagann เลย เจอกะลาไปหน่อยนะป๊าบ ทั้งเกมจำแค่ gurren lagann ได้นะชื่อ นอกนั้นทำไม่ได้ ดีไป ขอขึ้นสัก10กว่าได้ไหมมันจะได้ไวๆหน่อยนึง อันดับ รอบนี้โอ้ย gurren lagann เราไปแล้วอะแต่โหดอยู่นะเนี่ย แต่กะลาของเรานี่เห็นไหมมันบัฟพลังป้องกันให้กับตัวเองด้วยนะฮะ ส่วนพลังโจมตีได้จาก gurren lagann เล็กตัวที่เนี่ย gurren lagann สีส้มตรงนี้นะ อ่ะขึ้นมาแค่5อันดับเอง แต่รีต่อเฮ้ย 90,000 มา เห็น 90,000 นี่แบบกดรัวๆนะ อ่ะจู่โจมต่อนะต่อสู้ไป เฮ้ยเขามีเรือเขียวด้วยไอเรือนี้มีพี่เคยมีนะพี่ได้มาอยู่ สุ่มกาชาอะไรได้มาแต่ว่า มันได้แค่ตัวเดียวนะฮะมันแบบ อัพดาวอะไรไม่ได้เนาะมันต้องได้ตัวซ้ำมาอีกตัวนึงถึงจะขึ้น1ดาวส้มนะ เราก็เลยแบบยังไม่ปั้นนะ ถ้าได้ตัวซ้ำมาเยอะก็ค่อยปั้นเอา ว่าในทีมของเราก็โอเคอยู่แล้วนะยกเว้นตัวนี้มันยังไม่อัพดาวเลยนะ 2ดาวส้มไปแล้ว4ตัวเอ้ย3ตัวนะฮะ Gurren Lagann ของเราเนี่ย1ดาวส้มเองขึ้นมา7อันดับนะ65แล้วทุกคนเดี๋ยวเรารีต่อที่คนน้อยๆ120,000น่าจะได้อยู่ พอรีปุ๊บไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวคนตีลงแล้วทุกคน เราตีไป <laughs> จริงๆน่าจะตีแบบช่วงเย็นๆนะช่วงที่มันแบบแจกรางวัลมาให้เราได้นะ ตีไปปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ120,000นี่ไว้ใจได้อยู่ แต่ถ้า150,000ขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยจะไหวนะฮะนี่ขึ้นมา8อันดับอยู่ที่57แล้วนะทุกคน แล้วก็รีต่อ มาสัก 2-3 หมื่นได้ไหมเนี่ย อุ้ย6อู้กดไปแล้วอ่ะ 60,000เมื่อกี้โอ้เอาแสนนี้ก็ได้ปะโอ้โหเสียดายเลยเมื่อกี้กดไวไปหน่อยนึง กดท้าสู้ไปเลยนะ มี3ตัวหรอ เขาน่าจะเลิกเล่นไปแล้วมากกว่านี้ มันมี3ตัว เดี๋ยวเขาลืมจัดทีมป้องกันไม่แน่ใจ อ่ะเจออันติหน่อยฮิวเลือดไป อู้แรงเหมือนกันนะน่ะกูเล่นแล้วกันเขา โอ้ฝั่งเราเกือบตายเรียบร้อย เจอเอ็นกีไปหน่อยนึง ขึ้นมา8อันดับเรียบร้อยแล้วทุกคน ตั๋วก็เหลืออีกเยอะเลยนะฮะอันดับ49ติดท็อป50ที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะเดี๋ยวสัก1ชั่วโมงมีคนตีแน่นอนนะ <laughs> ทุกคนตีร่วงแน่นอนนะไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนตีร่วงอีกนะทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าแบบที่ในการลงก็คือแนะนำให้ลงช่วงเย็นๆเนาะรีแล้วก็ตีตีตีนะฮะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่มันจะได้ช่วงดึกๆนะคะมันก็จะแบบ ส่งของรางวัลรายวันให้เรานะเพชรนะฮะ ถ้าติด top 50ก็จะได้50เพชรนะแต่ละวันนั่นเองเนาะประมาณนี้สำหรับ arena แล้วก็โหมดต่างๆนะ ไอคอนต่างๆตรงนี้นะคะที่แนะนำแล้วก็อย่าลืมนะจัดทัพตรงนี้ด้วยจัดทัพป้องกันทีมป้องกันของตัวเองด้วยนั่นเองเนาะก็จะได้แบบเวลาคนมาตีเราเนี่ยเราก็จะได้แบบสู้เขาไหวนั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการไต่อันดับ arena ให้ติด top 50แล้วก็ติดได้แล้วนะอันดับ49นั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ